วันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ลงนามบันทึกข้อตกลง การปฏิบัติงานด้านอุตุนิยมวิทยาการบิน ระหว่างกรมอุตุนิยมวิทยา กับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย จำกัด
กรมอุตุนิยมวิทยา ต้องขอขอบคุณท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ตลอดจนผู้บริหารของบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย ที่กรุณาให้เกียรติกับกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ได้มาร่วมพิธีในการลงนามข้อตกลงปฏิบัติ งานด้านอุตุนิยมวิทยาการบิน ระหว่างบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย กับกรมอุตุนิยมวิทยาในวันนี้นะครับ
ซึ่งทั้งสองฝ่ายได้ทบทวนแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ให้เป็นไปตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี โอ และระเบียบสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ว่าด้วยการจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานให้บริการอุตุนิยมวิทยาการบินกับหน่วยงานผู้มีอำนาจหน้าที่ ในการให้บริการจราจรทางอากาศ
เพื่อให้การบริการด้านอุตุนิยมวิทยาการบินที่สนับสนุนการเดินอากาศทั้งในประเทศและระหว่างประเทศเป็นไปตามข้อกำหนดขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของอากาศยานและผู้โดยสารเป็นสำคัญ